ขอแสดงความเสียใจกับบรรดา ครอบครัวของเด็กทั้งหลาย ที่เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุ ทัศนศึกษา นะฮะ ซึ่งเด็กที่เสียชีวิตไปนี่มีทั้งป.1 ป.3 ป.4 ม.2 และม.3 นะฮะ แต่ผมก็อยากจะฝากข้อคิดไว้ง่ายๆเรื่องหนึ่งคือ เรื่องทัศนศึกษาเนี่ยคนบอกว่าให้เลิกได้แล้วผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นนักเรียนยังมีความจำเป็นต้องทัศนศึกษาเพราะว่ามี คนจนเด็กที่กำลังทรัพย์ไม่มีพอ แต่ก็อยากจะไปดูกรุงเทพมหานครอยากไปดูวัดพระแก้วอยากไปดูอยุธยา โรงเรียนก็จัดทัศนศึกษาโดยที่หารถบัสให้ คำว่าหารถบัสให้เนี่ย คือปัญหาใหญ่ เพราะมันจะมีเจ้าประจำที่โรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยมันจะใช้ประจำอยู่แล้วคนพวกนี้เนี่ยไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยของรถไม่ว่าจะรถใช้มานานขนาดไหนก็ตาม บางทีเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นแก๊สเหมือนอย่างคันที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาผมคิดว่าถึงเวลาหรือยังที่จะต้องทำอะไรให้มันเป็นระบบนิดหนึ่งที่เพื่อความปลอดภัยเพราะเมืองไทยเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ย safety เนี่ยเราสอบตกมาตลอดเวลา จากนี้ไปเนี่ย ถ้ามีรถทัศนศึกษาเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ให้ระลึกเสมอว่า เจ้าที่เก่าที่ใช้ประจำเนี่ย อาจจะเป็นเจ้าที่มีปัญหาก็ได้ เพราะใช้จนกระทั่งเคยชิน ก็ขอ แสดงความเสียใจอย่างสูงสุด <coughs> กับครอบครัวของ คนที่เสียชีวิตไปนะครับ